ก็ลองฝึกอีกกันนะครับ เปิดตาข่ายครับ มามา เริ่มเริ่มขยับเข้ามาใกล้แล้วนะครับผมแต่ก่อนนี้ไม่เข้ามาเลย ไม่เป็นไรนะครับ เริ่มนะครับ มามา โอเค ตัวเล็ก อันตัวเล็กเป็นคาราชิกินลินนะครับผม ท่าทางจะเชื่องดีนะ มาลงมา มาลงมา มา มามา มามามาเหลืองมา อืม ก็จะเข้ามาใกล้แล้วนะครับ นะครับใกล้แล้วคาราชิปกติพวกนี้จะไม่เข้ามาใกล้เลยนะครับ ขออนุญาตปิดตาข่ายก่อนนะครับวันนี้ <laughs> ระหว่างนี้ให้เขากันครับ จะได้รู้ว่ามีอาหารจริงนะครับ เมื่อกี้คาราชิ คาราชิน้อย <laughs> น่ารักตะมุตะมิ มามามา บ่กล้าบ่ได้กินนี่ ต่อไปนี้ต้องกล้านะ <laughs> มา มาดูนะ อ่า นี่ คาราชิตาแดง นี่เราเพิ่งลงใหม่นะครับผม ยังไม่ได้ตัด คลิปลงเลยนะครับ จะบูโด โกโลโม หรือว่าเออนั่นแหละบูโดโกโลโมครับไม่ใช่ไอนะแต่ไอจะสว่างมาลงมา มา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  อ่ะอ่ะ มามามา มามามา เอ้า เดี๋ยวจะแปะอะไรนะ มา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  อืมอืม นะครับตัวใหญ่ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อย ผมมีเวลาฝึกแค่ เสาร์อาทิตย์นะครับผม มีเวลามีเวลาฝึกแค่เสาร์อาทิตย์ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าวันธรรมดาให้ ให้พ่อนะครับเป็นคนให้อาหารแกก็ไม่มีค่อยมีเวลาเล่นนะครับ อืม อืม ตัวใหญ่ เอาลูกอ่ะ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 คาราชินะ <laughs> น่ารักดี introvert นะครับไอ้ เจ้าคาราชิน้อยนะครับเป็น วัยรุ่น introvert <laughs> ไปแล้ว สไตล์เขานะครับเป็นแบบนี้ นะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มกักแล้วครับไอ้คาราชินะครับ คาราชิตัวเล็ก ก็จะมากินเบาๆกินแล้วก็ไป นะครับ ลองอีกนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะอ่า ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ <laughs> พอดีทั้งให้ทั้งลุ้นทั้งมือ ถือกล้องก็ไม่ตรง นะ ดูดิครับไอ้ไอ้ สันเก้ผม ไม่หายเซ็งเลย หัวบาเป็นองค์บากไปแล้ว ชิโร่ตัวนี้น่าจะอุกตะนะครับ กินขึ้นกินดีหุ่น เป๊ะเลยลุ้นดำอย่างเดียวนะครับว่าดำจะมาไหม นะครับ พี่ใหญ่ทำได้ เดี๋ยวจะเอาให้มันกันครับเพราะว่า เราก็เล่นกับมันประมาณนี้